ตินยกมือแล้วโอเค ปึ๊บไปไปเอาเกี่ยวเลยตินโอ้โหสวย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 ไอ้ดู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 สวยงามแล้วโอ้โหสวยสวยสวย นี่นี่ดูดูดูสวยงามแล้วสวยงามแล้วปุ๊บโอ้โหสวยสวยสวย อีกทีพลิกกลับเลยโอ้โหสุดยอดสุดยอดตบมือหน่อยตบมือหน่อยเอาใครต่อไปใคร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  เอาใครจามินจามิน เอาก่อนเลยเอาก่อน
เอามาเอามามัดก็ได้
นี่เดี๋ยว เอาใครก่อนเอาไปที่ไปที่ไปที่เอาไปที่ก่อน
เอามามัดก่อนก็ได้
ไปที่ก่อนเอาเลย
พวกเอามามัด
ไปแล้วไปแล้วนี่นี่ไปแล้วไปแล้วไปแล้วปุ๊บเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวโอ้ยสุดยอดสุดยอด
ไม่เป็นเบอร์กู
ปุ๊บไม่เป็นก็ไม่เป็นไรเอาได้เอาที่ได้เมื่อกี้สุดยอดแล้วเมื่อกี้ทำได้สุดยอดเอาปุ๊บเกี่ยวปุ๊บโอ้สุดยอดสุดยอด ปุ๊บปุ๊บเกี่ยวเกี่ยวครับเอาโอเคเอาจามินจามิน เออจามิน
เอามัดก่อนเอามัดก่อน
มัดเอ้ยมัดไม่ค่อยเป็นนายจามินเป็นกว่าปุ๊บเอาปุ๊บเกี่ยวเลยโอ้ยสุดยอดเออนั่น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 เกี่ยวกับดึงกลับดึงกลับดึงกลับอีกรอบนึงอีกรอบนึงอีกรอบนึง
เก่งกว่านะ นั่นนี่นั่นนี่
ปุ๊บเอาเลยปุ๊บเอาเลยโอ้ยเยี่ยมมากไปไปต่อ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 เอาดึงกลับมาดึงกลับมาดึงกลับเลยดึงกลับโอเคเอาไปเอาตัวมือจามินหน่อยเอาเอาไปไปไปครับ เอามัดเอามัดเลยเอามัดเอามัดปุ๊บ
เอ๊ะ
เร็วบอลติดเท้ายังไม่ตื่นเลยยังไม่ตื่นนอนเกี่ยวเลย
ยิงวน
เกี่ยวเออไปปุ๊บ
โอ้ยเช้านี้ยังไม่ไปโรงเรียน
ปุ๊บเกี่ยว เออเอาตบมือมัดหน่อยโอเคดื่มน้ำดื่มน้ำดื่มน้ำ